สวัสดีค่ะ วันนี้มี บางสิ่งบางอย่างจะมาแนะนำนะคะ ที่เห็นอยู่นี้คือ ลูกสมอจีนค่ะ สมอจีนที่เขาดองอยู่ในกระป๋องสีแดงๆอะนะคะ คนจีนเขาจะนิยมมากินกับข้าวต้ม รสชาติจะออกเค็มๆนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ค่ะ สมอดองนะคะ คนจีนชอบมากินกับข้าวต้ม กินหมดแล้วก็จะเหลือเม็ดประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วตั้งแต่สมัยเด็กๆอะนะคะ อาม่ากับพ่อแม่เนี่ยเขาจะนิยมหลอกเด็กๆ แต่ถามว่าหลอกสักทีเดียวไหมก็ไม่เชิงนะคะ เป็นแบบว่ามีของอะไรใหม่ๆให้เด็กได้ตื่นตาตื่นใจค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเม็ดของมัน อันนี้คือเอามาผ่านะคะ เอามาผ่าแล้วมันก็จะมีไส้มันข้างในอยู่อย่างนี้ค่ะ ซึ่งเราก็กินกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆอะนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวลองแกะให้ดู นี่ค่ะ นี่ค่ะ มันจะเป็นเค็มๆมันๆค่ะ เหมือนเรากินเม็ดกระจี้อะค่ะ แต่เม็ดกระจี้มันจะแห้ง แต่อันนี้มันจะเปียกๆชุ่มๆหน่อย ค่ะ เม็ดกระจี้มันจะแห้งกว่านี้นะคะ แต่กินแล้วมันจะเคี้ยวมันๆนะคะ ออกมันๆเค็มๆ เนี่ย ได้กินได้อีกเยอะเลยข้างใน ถ้ามันเป็นเม็ดใหญ่นะคะ 3เม็ดนี้จะมีเนื้อทั้งหมดเลย 3จุดนี้ แต่นี่มันเป็นเม็ดเล็กนะคะ มันก็เลยได้อยู่จุดเดียว นี่ค่ะ เนื้ออยู่ข้างในของมันเยอะค่ะ เนี่ยแกะออกมาเนี่ยได้เยอะอยู่ นี่ค่ะ อาม่าจะสอนให้กิน ก็เอามาผ่า นอกจากเรากินเม็ดสมอกับข้าวต้มเรียบร้อยแล้ว ก็จะมาผ่านี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้เยอะเหมือนกันนะคะ ถ้าเรากินหลายๆเม็ดกินเยอะๆ เอามาเคี้ยวเล่นๆ ก็จะออกเค็มๆ ลูกสมอก็จะเป็นแบบนี้ จ้ะ เนื้อสมอจากที่เรากินกับข้าวต้มเรียบร้อยแล้ว ก็เอาเม็ดมาล้างทำความสะอาดแล้วก็ผ่าเลย ก็จะได้เนื้อประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือ4ชิ้น 2เม็ด ได้เนื้อประมาณนี้ เอามาเคี้ยวเล่นๆมันๆค่ะ อันนี้ก็แค่มาแนะนำนะคะ เพราะว่าเรากินมาตั้งแต่สมัยเด็กๆ ก็บางคนก็อาจจะไม่รู้ บางคนก็อาจจะรู้นะคะ ถ้าเป็นคนรุ่นก่อน วันนี้เสนอแค่นี้นะจ๊ะ ไว้มีคลิปใหม่ๆแล้วจะมานำเสนออีกค่ะ ขอบคุณมากนะคะ